น้ำหนักตัวแป้งครับแต่ละลูกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ32กรัมถึง35กรัมนะครับ กำลังพอดีนะครับเชฟชาติก็จะแบ่งเลยนะครับ การห่อซาลาเปา ไส้หมูสับไส้ไก่สับอย่างนี้นะครับก็จะไม่มีการกลับแป้งนะครับจะไม่เหมือนไส้ครีม ไส้ลาวาจะไม่เหมือนกันนะครับนี่นะครับ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดแป้ง ช้าๆนะฮะท่านผู้ชม มือขวามือซ้ายสัมผัสกันนะครับ กดไปนะครับหมุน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 มือซ้ายก็ต้องหมุนนะฮะคอยนี่นะฮะชมช้าๆนะครับ ขอบบางกลางหนานะฮะท่านผู้ชม นี่นะครับไม่ต้องรีบเข้าไปถึงตรงกลางนะครับขอบบางกลางหนานะครับให้อยู่ประมาณนี้การห่อแบบจับจีบนะครับตักไส้ลงไปนะครับเชฟชาติใช้อยู่ที่25กรัมนะครับสำหรับตัวไส้นะครับอย่างนี้นะฮะ ไข่เค็มวางก็จะห่อเหมือนซาลาเปาไส้หมูสับไข่เค็มเหมือนกันนะครับนี่นะฮะวางลงไป เชฟชาติทำให้ช้าๆนะครับ จับ อย่าดึงนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องดึงนะครับจับไล่ไปนะฮะมือซ้ายไล่ก็เหมือนเปิดแป้งนะฮะ ซ้ายไล่ขวาจีบซ้ายไล่ขวาจีบซ้ายไล่ขวาจีบนะครับ จับนะครับ แต้มนิดนึงครับนี่นะฮะ ช้าๆนะครับพอเราห่อเสร็จนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวครับท่านผู้ชม เราก็จะพักแป้ง ของเราไว้นิดนึงนะครับโดยการ เราจะใช้ฟ็อกซี่นะครับใช้เป็นน้ำเปล่านะฉีดพรมลงไปนะครับก็เหมือน มันโถนะครับ ฉีดลงไปท่านผู้ชม ฉีดบางๆนะครับไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่พอมีความชื้นนิดหน่อยพอนะครับให้ยีสต์และก็ ผงฟูเนี่ยได้ทำงานอีกรอบนะครับหลังจากที่เรานวดแล้วก็ห่อนะครับนี่นะฮะเคล็ดลับนะครับวันนี้เชฟชาติเอามาแจกกันอันนี้นะครับพอเราพักแป้งมาอีกประมาณ10นาทีท่านผู้ชมนี่นะครับแป้งเราก็จะกลับมาเนียนแล้วก็ฟูขึ้นมาอีกรอบนะครับด้วยการพรมน้ำนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งให้ชมกันครับใช้ไฟร้อนจัดนะท่านผู้ชม ให้น้ำเดือดจัดเลยนะครับแล้วก็นำซาลาเปาลงไปเลยครับ การนึ่งซาลาเปาไส้ไก่หรือว่าซาลาเปาไส้หมูสับเนี่ย ก็จะไม่เหมือนซาลาเปาไส้หมูแดงนะครับจะนึ่งมากกว่าประมาณสัก1นาทีนะครับเพราะว่าหมูแดงของเราเนี่ยเป็นหมูแดงที่อบมาแล้วสุกมาแล้วนะครับแต่ว่าไส้ไก่หรือว่าไส้หมูสับเนี่ยยังดิบอยู่นะครับต้องนึ่งประมาณ8นาทีถึง9นาทีนะครับรับรองว่าไม่แตกไม่เละแน่นอนนะครับปิดฝาครับ เราก็นึ่งผ่านมา8นาทีเสร็จนะครับเดี๋ยวมาชมหน้าตาหน่อยครับ นี่นะครับ ฟูๆเนียนๆอย่างนี้นะครับก็ชมคลิปแล้วชอบถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ